รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก
สวัสดี
331 331ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่1เลขที่ออก331
วันที่16 331ว่าสั่นเพิ่นว่าข้างหน้า
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่6จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3และหลักที่6ออกรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2
331
ได้ค่ะ
ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3และหลักที่6
ว่าเบิ่งลอตเตอรี่ว่าเดี๋ยวเบิ่ง
ตัวครั้งที่2ครั้ง10
เที่ยงยังมีอยู่ลอตเตอรี่นี่331เนาะโอ้ยดีจังใบเด้อลอตเตอรี่ส่วนมากก็มีแต่นี่ครับ
รางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
รางวัลเลขหน้า
011
เลข
011ฟังอีกครั้งค่ะรางวัลเลขหน้า3ตัวครั้งที่2เลขที่ออก
1 1
โอ้ยอันนี้021
ครั้งค่ะ
รางวัลเลขหน้า3ตัวออกไปครบแล้ว2ครั้งค่ะต่อไปจะทำการออกรางวัลเลขท้าย3ตัว2ครั้งนะคะซึ่งมีเงินรางวัลรางวัลละ
ครบแล้ว2
011
จะทำการออกรางวัลเลขท้าย
มี023
ซึ่งมีเงินรางวัลละ
เดินถึงวันที่
จะใช้อุปกรณ์
0
แล้ววันที่เนี่ยเวลาหนูบอกไปใส่เน็ตอื่นมันได้ มันมีอันยังไงให้บวกละกาจี
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัล
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3
หนูว่ายายเติมแค่อันเดียวนะ
ไปเสียรายเดือนให้
ครับฝาก
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่3
บอกแล้ว
แม่คือ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่2หลักที่3และ
แม่คือ
ที่5นะคะ
บอกให้สนใจกินกระปุกเดียวกับส้มนะคะมีกลางวันกลางคืนแล้วก็สบู่
ตลก
เอาทีเล็กให้3ตัวเลยเด้อ
บ่ถึกบ่ถึก
เอาบ่ถึกเขาสิใส่ละลูก
เปิดตัวแรกไปคิดว่า2เสื้อป่ะ
รางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่1
หวยงวดนี้ล็อกอีกว่า
ออก
รางวัลเลขท้าย3ตัว
4 2 1
421
421
ซื้อ20หลาย
4 2 1
เจ้าตัวไหนใส่ละเนี่ย
2 1ฟังอีกครั้งค่ะรางวัล
เลขท้าย3ตัวเจ้าตัวไหน
421 1
421
มื้อเช้าเลขมา12 21 12ซื้อลอตเตอรี่มีแต่20หลายใบ
ต่อไปนะคะท่านประธานกรรมการจะเสี่ยงหยิบลูกยางหมายเลขประจำหลักขึ้นมาใหม่นะคะว่าจะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักใดออกรางวัลเลขท้าย3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้ายค่ะ
ครับดีๆนะ ท่านผู้ชม
แนว ชอบ
ให้ถือเด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก
บ่แบ่ง
มันหมานเด้อปูเด้อ
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่5
โชค
ใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก 3จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลัก 3
ลาภเงินทอง เขาบอกว่า มีฮอตคอมเมนต์เนาะออกน่าเกลียดจังมาสั่น
3ตัวครั้งที่2ครั้งสุดท้าย
ออกเอียงละน่าเกลียดแบบใดละเนาะ ล็อกออก เอียงนี่ล็อกดอกเบิ้ลชัว
เขาเจ้าว่าปลาคือยายคือว่า
นะฮะ
คือว่า
เบิ้ลเบิ้ลซีซีเด้อ
มันเลยกินหลาย
กินอันเดียวนึง เรียน
เอารูปในห้องกันนะท่านผู้ชม ครีมชุดละ1,200 บาทนะครับเบบอสบู่ วันกลางคืน 6 1 8
3 ตัวครั้งที่2 เลขที่ออก
618
1 8
มาแล้วเปลี่ยน
618บอก
618
6 1 8
เออผู้ใดซื้อลอตเตอรี่
6
ไปซื้อลอตเตอรี่ก็ได้แล้ว
18
ฟังอีกครั้งค่ะ
18
อ่ะมาลุ้นที่หนึ่งนำกันค่ะวันนี้
เลข ล่าง2
ขอ
จะใช้
ตัว
ให้ถูกหนึ่ง
อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่4และหลักที่5นะคะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
เมื่อกี้ 618บ่
จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่
รางวัลเลขท้าย 2 ตัว
5 จะใช้อุปกรณ์ออกรางวัลหลักที่ 4และหลักที่ 5นะคะออกรางวัลเลขท้าย 2ตัว
รุ่นอยู่เบิ่งรถไปไปเบิ่งมด อยู่โรงบาลจั่งมา ถ้ามารับเด็กน้อยเลยบ่ได้อยู่บ้าน
ผู้ที่จะทำการออกรางวัลเลขท้าย2ตัวหลักหน่วยนะคะได้แก่ ผู้แทนสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะคะนางสาวมัทุรีโยธีค่ะผู้อำนวยการสำนักตรวจสอบผลสัมฤทธิ์และประสิทธิภาพการดำเนินงานที่3ค่ะ
พ่ออย่างละติวแล้วแหม
และหลักสิบนะคะได้แก่รองศาสตราจารย์ดร.
ท้าย 2 ตัว
ธนพัฒน์ปัจฉิค่ะคณบดีโรงเรียนกฎหมายและการเมืองมหาวิทยาลัย
ตั้งแต่เทอมหนึ่งมาติวข้อสอบแล้วแหม
พร้อมแล้วจะออกรางวัลเลขท้าย2ตัว
04เด้อก่อน
หน้าคือแดดว่ะ
17บอก
คนสวยเนาะ
บ่แม่น
มันเขินกล้อง
มันถูกเงา
รางวัลเลขท้าย2 ตัวงวดวันที่16กรกฎาคมพุทธศักราช
โอ้ยเนาะ
เลขที่ออก
2567เลข
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16
ที่ออก
เนาะ
กรกฎาคมพุทธศักราช2500
เอาละ
2 1
เลข
เอ
โอ้
2
๊ะ
21ว่าซะ
1 ฟังอีกครั้งค่ะ
ถูกเฉย
รางวัลเลขท้าย2ตัวงวดวันที่16กรกฎาคมพุทธศักราช
เออ โอ้
2 1
คนนั้น
2567เลขที่ออก
2 1ฟังอีก
2
ถูก
ครั้งค่ะ
1
แม่ถูก
รางวัลเลขท้าย2 ตัวงวดวันที่ 16
คือว่า 27ว่ะ
เออ
กรกฎาคมพุทธศักราช
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวรางวัลเลข
เลข 21 เป็นเลขคน
2567เลขที่ออก
ท้าย3 ตัวพร้อมด้วย
สมุทรสาครให้ข้างบน
2 1
ราง
ออกข้างล่างครับท่านผู้ชม
เลขมาล่าสุด
ให้บนออกล่าง
รางวัลเลขหน้า 3 ตัวรางวัลเลขท้าย3ตัวพร้อมด้วยรางวัลเลขท้าย2ตัวออกไปครบแล้วค่ะ
<coughs> เลขมาก่อนเที่ยง 2112กับ 05เออ ปัด 0550เอา 50 21เอาเท่าใด 30 บ่
ต่อไปจะทำการออกรางวัลที่ 1 มีเงินรางวัลรางวัลละ
เออบนล่างก็ล่ะ
30 คูณ 30
บาทนะคะรางวัลข้างเคียงรางวัลที่1
เออดีแล้วมันถือ
เออหรือว่าเอาแตะบนเอาตะล่างมั้ง
2 รางวัลเป็นเงินรางวัล
21 เหรอเนี่ย
100,000 บาท
บนล่างเออ2110เอาตะล่างเอาตะบนเอาบนล่าง
พร้อมแล้วจะออกรางวัลที่ 1
30 บัดนี้0550เอาตัวละ50คูณ50แต่ว่าถ้าถูกก็ได้แสน2แสน50น่ะ แต่ว่า 21ซื้อเที่ยเดียวแต่ว่า05นี่ซื้อหลายเที่ย
21มันแหม 27ก็ได้นะ
ได้ 200,000
ท่านผู้ชมเอา
ว้ายมาล่าสุด
เดี๋ยวมาลุ้นบทน้ำกันครับท่านผู้ชม
เขาเจ้าได้เป็น 500,000
เลขกันคนอัน โคราช
ป๊าด
เอ้ยเลขคนสมุทรสาคร
เอา
21บน
นี้นะคะ
ให้ล่าง
12 นี่ของผู้ใดเฮ้อ
รางวัลเลขท้าย 6 หลักเป็นที่
ครับท่านผู้ชมเดี๋ยว ข้างในก็บ่น่าจะ
12 มีคน
เรียบร้อยแล้ว
เข้านะ
ให้อยู่
ค่ะจากนั้นนะคะเจ้าหน้าที่จะ
เดี๋ยวค่อยไปเบิ่งกัน
อ๋อรู้แล้วมันผู้ใด
นำภาชนะโปร่งใส ไป
27ก็
ท่านสุดท้ายนะคะผู้ถูกกรรม
เอ้า กินแล้วเก็บได้ไหมยังลูก
การต่อกรรมการ
เก็บให้ยายแหน่ลูกเก็บใส่ที่ถุง
ผู้แทนสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะคะ ตำรวจเอกหญิง ทองโยปกรณ์นะคะรองผู้บังคับการ
เอาก็ขอให้ถูกบนก็แล้วกัน
ตำรวจค่ะ
2112ก็ได้แต่
ตรวจสอบภายในค่ะจะกด
ขึ้นบ่ถึงขึ้น
ลูกบอลตัวเป็น
เสียงดัง
จะเปิดฝาตลับทึบแสงบรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในแสดงให้ เข้าชม
การออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลัก
ลูกบอลประจำ และ เสียงลูกบอลครบแล้วนะคะต่อไปเจ้าหน้าที่จะเปิดฝาตลับทึบแสงที่บรรจุลูกบอลหมายเลขไว้ภายในค่ะเพื่อ
เทิง
ค่ะเนื่องจาก
แสดงให้
จับดีๆเด้อแน่น
ผู้เข้าชมการออกรางวัลได้ทราบพร้อมกันทั้ง6หลักค่ะ
เจ้าหน้าที่ใน ที่สอง บอลได้ค่ะขอเรียนเชิญ
อุบัติเหตุอีกแล้ว พนักงาน เป็นหยังอีกแล้ว
ค่ะ
21ได้อยู่
เจ้าหน้าที่ในหลักที่2 นะคะไม่สามารถเปิดตลับบรรจุลูกบอลได้ค่ะขอเรียนเชิญท่านประธาน
ได้ 30 นี่มีแต่จั่งซี้ล่ะ อ่อนแอว่าซั้น
ท่านประธานนะคะได้ทำการเปิดตลับบรรจุลูกบอล
บ่ได้กินบ่ข้าวนะ ยามใดยามนั้น
เรียบร้อยแล้วนะคะสามารถแสดงผล
24 ก็บ่ 24เนาะ มา21เลยเพก็จะไปซื้อกัน
รางวัลที่1งวดวันที่16 กรกฎาคมพุทธศักราช
04 เด้อ
ท่านประธานค่ะจะได้
2567
ข้อยถูกสามตัวบน
ทำการ บรรจุลูกบอล
เลข ที่ออก
เรียบร้อยแล้วนะคะสามารถแสดงผลรางวัลได้แล้ว
367
รางวัลที่หนึ่ง
3
งวดวันที่16กรกฎาคม
336
36
โอ้ยเซียนไชยาถูก
เลข
เห็นบ่
ที่
39เป็น36
6กรกฎาคม
ผู้ใดกลับ39โอ้ยถืกแต่เซียนไชยา
6 7
โอ้ย
3 3 6
3 3
6 7 3 3
3 6
ฟังอีกครั้งค่ะ
736
งวดวัน
มันเซียนไชยาบ่ถูก
พุทธศักราช2500
มันถูกฮอดสามโตพุ่นบ่
เลขที่ออก3 6 7 3 3 6โดยที่รางวัลที่หนึ่งนะคะ
เลขเซียนไชยา36 37 38เซียนไชยาถูกโอ้ยเนาะ39มาเป็น36เลยเห็นบ่736แต่ว่าผู้เขาเจ้าอวยหัวเขาเจ้าจะต้องได้7336มีบ่ล่ะ336บ่เดือน336บ่ถูกดอกสามตัวซั่นถ้าเป็น736เซียนไชยาถูกเอ้าจักไผสิไปซื้อ36ลอตเตอรี่ก็บ่มี36ค่ะท่านผู้ชมโอ้ยผู้ใดถูกแน่ผู้ใดปิ้น
บ่ได้เขา
ผู้ใดปิ้นผู้นั้นล่ะได้
เลขบ่ได้เข้าล็อกจัก
อ้าวเซียนไชยา
บ้าน